ผมอยากจะขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณจะหากันสาดกันแดดนะครับคุณไม่ควรติดเองเด็ดขาดเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วมันอาจจะไม่มีการรับประกันนะครับวันนี้นะครับผมเลือกนะครับของ Sard Song Sang Group ซึ่งรุ่นที่ผมเลือกก็คือ Creative Pro นั่นเองที่นี่เขามีรับประกันด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูเนอะ
นี่จริงๆแล้วอ่ะแพรติดมาแล้วนะคะเจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งานยังไงบ้าง และเขามีรีโมทมาให้ด้วยนะคะ ก็นี่กดแบบนี้เลย ก่อนติดตั้งจริงนะคะ ก็จะมีช่างนะคะ มาวัดหน้างานนะคะ ก็บอกเลยว่าช่างเขามาตรฐานจริง อันนี้คือวัดเสร็จปุ๊บภายในเจ็ดวันมาติดตั้งคือแบบแป๊บเดียวไม่ถึงประมาณชั่วโมงครึ่งก็เสร็จเลยค่ะ
แล้วของ Sard Song Sang นะครับตัวมอเตอร์เขารับประกันนานถึงสองปีถ้ามันเสียเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาซ่อมนะเขาเข้ามาเปลี่ยนอ่ามาดูกันเลย ตัวโครงสร้างนะครับทำจากอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับและตัวผ้าใบนำเข้าจากประเทศสเปนสามารถกันแดดได้กันฝนก็ได้สามารถป้องกันรถที่เรารักไว้ได้เลยนะครับแต่นะครับบ้านผมเนี่ยถ้าวันไหนรถไม่ได้จอดนะเราก็จะไม่เปิดออกมาครับ นี่อลูมิเนียมอย่างดีนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนและผ้าใบนี่ก็เป็นอะคริลิกนะครับทำความสะอาดง่ายใช้ไปยาวๆเลย สิบถึงสิบห้า ปีเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูจากด้านนอก และอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครสนใจติดแบบผมนะครับแนะนำนะครับบริษัท Sard Song Sang เพราะว่าเขามีประสบการณ์และเปิดบริษัทมายาวนานถึงยี่สิบปีเรามั่นใจได้เลยว่าของเขามีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับนี่ มีชื่อด้วย เออไปแล้วครับ